คลิปวิดีโอนี้เป็นเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าได้เข้าปฏิบัติธรรมทำสมาธิ ที่ถ้ำธรรมทัศน์ ในระหว่างที่นั่งพักอยู่ที่โถงถ้ำใหญ่ ข้าพเจ้าได้ขอให้พ่อครูแสดงอิทธิฤทธิอภิญญาให้ชมหน่อย ว่ามีอยู่จริงไหม หรือเป็นแค่เรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่โบราณ หรือมีแค่ในนิทานปรัมปราเท่านั้น สักพักก็มีม่านหมอกเกิดขึ้นเต็มโถงถ้ำที่พักอยู่ เป็นที่อัศจรรย์ และข้าพเจ้าได้สังเกตเห็นดวงตาของพ่อครูเหมือนมีแสงประกายเรืองรองเกิดขึ้น จึงได้แอบหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ไว้